ต่อกันที่เรื่องราวของมวยไทยอย่างที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยมวยไทยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันดับหนึ่งของบ้านเรา
ค่ะ
ล่าสุดครับกรุงเทพมหานครครับก็ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเซ็น เอ็ม โอ ยู กันในโครงการต้นกล้ามวยไทยครับนำนักกีฬามวยไทยเนี่ยมาสอนให้กับนักเรียนนะครับเพื่อจะใช้เริ่มกันเนี่ยแข่งเริ่มฝึกสอนเนี่ยต้นเทอมนี้เลยครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาครับเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือกันครับในโครงการต้นกล้ามวยไทยโดยมีดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้ร่วมลงนามนะครับ โดยพิธีลงนามครั้งนี้ครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนากีฬามวยไทยให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติครับเป็นเอกลักษณ์ที่มั่นคงและก็ยั่งยืนตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างรากฐานมวยไทยให้เป็นที่นิยมครับแล้วก็เข้มแข็งสู่อนาคตด้วยกลไกขับเคลื่อนมวยไทยในสถานศึกษาและชุมชนท้องถิ่นนะครับ ทั้งนี้ครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับจะดำเนินงานในด้านการเรียนการสอนมวยไทยในโรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษานะครับด้วยการส่งครูมวยไทยครับที่จบหลักสูตรมาตรฐานผู้สอนกีฬามวยไทยและทำการฝึกสอนมวยไทยขั้นพื้นฐานครับในโรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับเป็นการพัฒนามาตรฐานทางด้านกีฬามวยไทยระดับพื้นฐานไปสู่เยาวชนของชาติและเป็นการต่อยอดอาชีพครูมวยไทยครับที่จบหลักสูตรมาตรฐานผู้สอนมวยไทยมาสามารถสร้างอาชีพต่อไปได้นะครับ สำหรับโครงการต้นกล้ามวยไทยนะครับ จะเป็นการนำร่องจาก ยี่สิบ โรงเรียนจากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มต้นมีการฝึกสอนเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้หรือว่าเทอมแรกของปีนี้เลยครับ
คุยกับท่านผู้ว่าเมื่อไปถึงสิบวันมานี้เองนะครับท่านผู้ว่าก็ตอบรับเลยนะฮะแล้วก็ไปถึงสิบวันเนี้ยเราก็มาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะครับคาดว่าจะนับหนึ่งได้ก็คือเทอมหน้าคือเดือนพฤษภาคมนะครับที่เทอมเรียนเปิดประถมก็ตามแต่ให้ได้มีโอกาสได้เข้าถึงมวยไทยคำว่าเข้าถึงไม่ใช่ว่าจะแต่จะเตะต่อยเข่าศอกอย่างเดียวนะครับคำว่าเข้าถึงมวยไทยต้องเข้าใจถึงวัฒนธรรมถึงประวัติศาสตร์แล้วถึงจริยธรรมแล้วก็คุณธรรมแล้วก็ค่านิยมของมวยไทยด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ว่า เรียนเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าออกมาเก่งหมัดเก่งมวยอย่างเดียวแต่ต้องเป็น เยาวชนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับแล้วก็มีค่านิยมที่ดีนะฮะอันนี้สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะให้เกิดขึ้นแล้วก็แน่นอนเราส่งครูมวยมาก็เท่ากับเป็นการจ้างเป็นการจ้างงานนะครับสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครูมวยด้วยซึ่ง ยี่สิบ โรงเรียนท่านผู้ว่าก็ได้ให้ความกรุณาเป็นจุดเริ่มต้นแต่จริงๆแล้วกทมยังมีอีก สี่ร้อย โรงเรียนนะครับทั่วประเทศยังมีอีกหลายพันโรงเรียนที่ที่เราต้องทยอยต่อยอดไป
ก็ถือว่าเป็นการ ผลักดันอย่างแท้จริงนะคะกับมวยไทยนะคะแล้วก็เริ่มนำร่องก่อน
ครับ ใช่ ถูกต้อง
เชื่อว่าพอนำร่องแล้วถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีก็น่าจะกระจายต่อเนื่องเริ่มจากกรุงเทพแล้วค่อยขยับไปทั่วประเทศนะคะเพื่อหวังให้มวยไทยเนี่ยเป็นเป็นทั้งกีฬาที่เราได้สามารถสร้างความหวังในการคว้าเหรียญรางวัล
ครับ ใช่ อืม
รวมถึงการกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็อาชีพของคนไทยด้วย
ครับ เพราะเราเห็นในชาวต่างชาติเดินทางมาบ้านเราเนี่ยหลักๆเลยก็คือมาเรียนมวยไทยนะ
อืม
แล้วบางคนเนี่ยมาเรียนไม่พอบางคนเป็นนักกีฬามวยไทยอาชีพ แล้วก็ทำเงินรางวัลได้เยอะมากนะชาวต่างชาติเนี่ย
ถูกต้อง
ดังนั้นการผลักดันเด็กๆไทยให้สนใจกีฬามวยไทย แล้วก็ถ้าอนาคตเขาชื่นชอบจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นนักกีฬามวยไทยระดับชาติได้เหมือนกัน
หรือจริงๆนะมันไม่ต้องไปไกลถึงนักกีฬาก็ได้เป็นผู้ฝึกสอนก็ได้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยที่ต่างประเทศหลายประเทศอะอย่างที่พิชชี่ไปสิงคโปร์มา
อืม ครับ อืม
เดินผ่านก็มีค่ายมวย
ใช่
แล้วค่ายมวยเหล่านั้นก็อยากจะได้บุคลากรคนไทยที่เป็นต้นตำรับของกีฬามวยไทยไปช่วยสอนเหมือนกัน
ครับ ใช่ นะฮะ ก็เรียกว่าหากินได้ทุกรูปแบบทั้งนักกีฬาทั้งผู้สอน
ค่ะ
ครับ